หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องกระมมสาวกราวนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ <laughs> ก็โดยยุ
จะติดคอ
ระบาล ไอ้ทำเตือนไอซีมเตือนไอซีคอมรีบนะลง วู้ สอบไม่ถอยอ้าวโม ก็ไงเนเนื้อก็น้องโมซีเดรแดนเลยจ้าไงโนไงโนเองบุลหงเห็นไหมเองก็ตอนโปรเองขึ้นตอนโปรเองก็อีอีจะนะยังกะอีแต่ความจริงมันเมนแต่เนยจ้าอนุอนุเป็นแค่การแสดงนะคะ ทุกคนแต่ความจริงอ่ะเราอ่ะรักปลาร้าเป็นชีวิตจิตใจนะคะ แต่เราแค่ไม่ชอบกินน้ำค่ะ เรากินแต่ตอนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ตอนเนอตอนล้วนๆเลยนะ แล้วก็กระติมคอมด้วยจ้า อันนี้เธอคุณเองยุ่งจับจับเทียจับเทียสั้น <laughs> มันก็ปุ๊บอ๋อ นี่อันนี้เธอคุณเองเลยเนอะนี่ตอนประโหนี่นี่ตอน ตอนเมียนตื้อนะตื้อดานน้ำปลาแต่นี่ตอนเนอะ เฮ้ยเดี๋ยวทาเดี๋ยวทาซีมันเกิดนี่มันเมนมันเมนซีประโหมันเกิดมันเมนซีตื้อมันเกิดอ่ะ โอ้มันเมนซีประโหมันเกิด <laughs> อ่า ซีเกิดแต่ตอนมันซีตื้อ อือหือ อืม ยังไงหลัง เดี๋ยวจะจกปลาให้ดูเลย
ดูคำใส่หอมแดงดิ
นักกิ๊กชอบไง นี่อันนี้เพราะกระตอนเลยนะนี่เบอร์มือเบอร์ซูมซูมมือเอา นี่ตอนเนื้อตอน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  <laughs> ตอนมันเมียนตื่นนะตอนจะตอน อืม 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 จะไงครั้ง ดักดักติมก็หอมเนาะ อืม นี่กี่ปลาไตรอุยถือเนาะ
ก็ปลาร้าไง ปลามันล้า
เต โอ้ไตรไปเนยได้เนาะ
อืม
ไตรไปก็ได้เนยแล้วเนี่ยเนาะ ปลาละ <laughs> ก็ไตรไปเนยเนาะ
โอ๊ย
เม่นเด้
อืมปลาร้า
สนอตัวเนาะ ไตรนี่ไปกันเนยไปเนยตรวจปีตรวจจ้าไปกันเนยเนาะแย่ ร้อนมั้ง อืม อืมยังไง ก็
โอ๊ยน้ำตาไหลเลย
เด้ไปโรงเรียนสถานี เนี่ยยุงยุง <laughs> จบจันได้ไอ้น้องเตรียมมุกนะจอยกันหน่อย เต้ไปแล้วนะยุงยุงเด้งเต้ ยุงยุงรู้ไหมปลาอะไรเหนื่อยที่สุดอย่าเนอะเนอะอย่าเนอะเองเองกันค่ะไม่รู้อย่างนะเนาะ มวยพี่ไหม
กิ๊ก
หมู หมูมากินไหม เออ ยุงเด้งเด้ แต่เองน้องมาลินตอบปัญหาเนี่ยเนอะ มันเนี่ย เองยังมีคำถามจะเป็นน้องนกยูงเนอะ ยุง เด้งโดยไตรโอยเหนื่อยสุดปลาอะไรเหนื่อยที่สุดแกรู้ปะ
อะไร อะไรไม่รู้อ่ะ
ปลาล่า อืม อืม อืมต้องอักติมคอมน้องประหจนเจริญ อืม อืม มีที่หนึ่งตัวนาเลยเนาะ ถ้าไม่กินตนอ่ะ มันจะไม่ถึงนะเด็กๆ ช่วยกันหน่อยแม่เวียนู อะไรจะชู ลูกค้าสั่งน้ำแข็งใส เราจำสันเต้า ไม่ขายถ่ายคลิปเนาะ อะไรสั่งเกอรี่เฮ้ยนี่ ระบาดเนี่ยมันนึกสั่งมันเน่าเตี้ยมันนึกเน่าเตี้ยเนี่ยใจ
สุดจัดอะ
ตีถอยตีถอยใบใช้วัดตีนมุ้ยนี่ขึ้นปากกาเลยค่ะจ่าย บ้านไหนคะ
อย่าเพิ่งซื้อ
<laughs>
ยังไม่พูดมาติดให้อีกหนึ่งโล
ชัยวัดเหรอคะ ยี่ฝากถึงชัยวัดด้วยเด้อวันหลังสั่งฝากตังไว้ด้วย กี่บาทคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
ไม่กล้านี่ร้อยยี่สิบเก้าไม่ทรงรอยกว่าจ้ะวะ
บ่ฮู้
อะไรสั่งเคอรี่มันกุยฝากสตางค์ตัวโอย แต่
อ้าวแล้วทำไมไม่ส่งทีเดียวเลยวะอันนี้คนละโล
สองสี่หกเจ็ดแปดเก้า ร้อยยี่สิบเก้าใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ก็สั่งสเดยหมูวะ
ห่วงยางโอ้
อ๋อใส่กอเด่ง
<laughs> ไม่ใช่ ไอ้เนี่ย
เอ้า วะฉันต้องไปล้างมืออีกฉันรับของอะ แกก็มาล้างด้วยของเขา ขัดจังหวะ โมโมโมสีต่อ
อืม
อุ้ยลูกค้าสั่งน้ำแข็งใส่ความจริงเราต้องไปแล้วนะยุงอีกสองสามคำโพเดี๋ยวลูกค้าจะหายหมดนะ
ใครล้าง
พี่หมอมอะพี่หมอพี่หมอบเนี่ย
พี่หมอมไหน ดูแค่นี้เองอยู่ใกล้บ้านแค่นี้เอง
เอ้าเขาก็หิวเลยเนาะ หมูกินไหมหมู ไม่เปรี้ยวหรอกหวานเจี๊ยบ
ก็บอกว่าเปรี้ยวไม่เห็นเปรี้ยวเลย
ไปในห้อยเนอะ น้องจับเตียว ไปในห้อยไปในห้อยลูกค้าสั่งน้ำแข็งใส่น้องชับตัวปั้น อืม ก็ไม่พลิกเนอะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องกระมุมจอกาวพังเนอะจะนำซีโอมือติดมามือคลิปมุ บ๊ายบาย ตัวห้อยตัวห้อย เจ๊บายบายตัว